สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาแนะนำเกี่ยวกับนะครับ ก็คือตอนนี้มีคนเขียนมานะครับ ก็คือจากคุณอนุชานะครับ พิทักษ์แผ่นดินนะครับ ได้แชร์ต่อของคุณปูนะครับ บุษยานะครับ มาจากบ้าน สมุนไพรไทยนะครับ เนี่ยครับ ดื่มน้ำตอนเช้าทันทีเมื่อตื่นนอนนะครับ อย่างไร สิบห้า ข้อนะครับ เป็นคำตอบนะครับ เดี๋ยวก๊อปปี้นิดนึงฮะ คัดลอกนะครับ แล้วก็ไปที่แอป แอปนี้นะครับ แล้วก็วาง วางนะครับ แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ให้เขาอ่านนะครับ
ดื่มน้ำตอนเช้าทันทีที่ตื่นนอนดีอย่างไร สิบห้า ข้อนี้ไงคือคำตอบ ดื่มน้ำตอนเช้าดียังไงเห็นใครก็แนะนำให้ดื่มน้ำทันทีที่ตื่นนอน และวันนี้ประโยชน์ของการดื่มน้ำตอนเช้าเป็นประจำจะไม่เป็นความลับอีกต่อไปเพราะเรามีคำตอบมาบอกต่อ เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าน้ำสำคัญต่อร่างกายมากเราจึงควรดื่มน้ำอย่างน้อย แปด แก้วเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ทว่าหากดื่มน้ำทันทีที่ตื่นนอนตอนเช้าจะได้ประโยชน์ที่มากกว่าอย่างน้อยก็มีประโยชน์ของการดื่มน้ำตอนเช้าถึง สิบห้า ข้ออย่างที่ แม็กฟอร์ Woman แนะนำตามนี้เลย ดื่มน้ำตอนรุ่งเช้าช่วยดีท็อกลำไส้ผิวพรรณผ่องใสโดยไม่ต้องพยายาม ดื่มน้ำตอนท้องว่างช่วยเคลียร์ลำไส้คราวนี้ก็ดูดซึมสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายได้เต็มที่ ดื่มน้ำตอนท้องว่างยังช่วยปรับสมดุลต่อมน้ำเหลืองส่งผลดีต่อระบบภายในลดความเสี่ยงอาการอักเสบต่างๆได้ชะงัดกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานเต็มประสิทธิภาพได้ง่ายๆแค่ดื่มน้ำทันทีที่ตื่นนอนแผลผุพองก็รักษาให้หายได้แค่ดื่มน้ำสักแก้วหลังจากตื่นนอนเท่านั้น อีกทั้งการดื่มน้ำตอนท้องว่างยังดีต่อระบบย่อยอาหารด้วยนะ น้ำช่วยพยุงการทำงานของข้อต่อและกระดูกทุกส่วนในร่างกายการดื่มน้ำให้เพียงพอจึงการันตีได้ว่าคุณจะห่างไกลจากโรคปวดหลังและปัญหากระดูกต่างๆได้นานกว่าอายุขัยจริง กำจัดไขมันส่วนเกินได้มากพอที่จะช่วยสนับสนุนการลดน้ำหนักได้เพียงแค่คุณดื่มน้ำทันทีที่ตื่นนอน ช่วยในกระบวนการสร้างเซลล์ใหม่แถมงานสร้างกล้ามเนื้อใหม่ก็มา โรคเกี่ยวกับลำคออาการปวดท้องประจำเดือนปัญหาเกี่ยวกับระบบสายตาท้องเสียท้องร่วงกระเพาะปัสสาวะอักเสบและอาการปวดหัวป้องกันได้ง่ายๆเพียงดื่มน้ำทันทีที่ตื่นนอนเป็นประจำ หากการดื่มน้ำเป็นสิ่งแรกที่คุณทำตอนตื่นนอน ระบบเผาผลาญและระบบย่อยอาหารของคุณจะแข็งแรงมาก น้ำที่ลงสู่กระเพาะว่างเปล่าจะช่วยจัดระเบียบการทำงานของลำไส้ อาการท้องผูกที่เคยมีก็จะหายเป็นปลิดทิ้งมะเร็งกระเพาะปัสสาวะและมะเร็งลำไส้จะไม่มีมาข้องแวะกับคนที่ดื่มน้ำทันทีที่ตื่นนอนเป็นประจำ ด้วยเหตุผลที่ว่าสารตกค้างที่เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะจะถูกน้ำชะล้างไปจนหมด เติมน้ำให้สมองตั้งแต่เช้าจะช่วยกระตุ้นให้สมองปราดเปรื่องขึ้น กระตุ้นกระบวนการคิดความจำและสมาธิ ช่วยให้ผิวพรรณผ่องใสห่างไกลโรคผิวหนังโรคสะเก็ดเงินลดการเกิดฝ้ากระและริ้วรอยแห่งวัย พลังของน้ำที่อยู่ในกระเพาะก่อนที่ร่างกายจะรับอาหารเช้าจะเป็นเหมือนตัวกรองสารเคมีและสารพิษที่ติดมากับอาหารได้อย่างยอดเยี่ยม ประโยชน์ของการดื่มน้ำตอนเช้าทั้ง สิบห้า ข้อนี้เรียกได้ว่าครบรอบด้านเรื่องสุขภาพจริงๆ รู้อย่างนี้แล้วสิ่งแรกที่จะทำหลังจากตื่นนอนคงไม่ต้องบอกว่าเป็นอะไรล่ะมั้ง ก็ชัวร์กันชัดๆว่าต้องดื่มน้ำสักแก้วก่อนอยู่แล้วเนอะ เคอวายูช่างชุน
คือเครดิตให้ครับคุณ ยาวายูฉังชุนนะครับ ก็ก็ถือว่า เอ่อ เฟซบุ๊กนี้นะครับก็คือบ้านสมุนไพรไทยนะครับก็เป็นข้อมูลที่ชัดเจนนะครับสำหรับคนที่นะครับขาดน้ำอยู่นะครับมีประโยชน์มากในการดื่มน้ำตั้งแต่ตอนเช้านะครับ ก็ ขอให้ผู้ชมครับชมคลิปนี้แล้วก็พยายามลองทำดูนะครับ ทำให้ร่างกายสดใส สดใสขึ้นมานะครับเนี่ยวันละแก้วนะครับแล้วแต่ว่าต้องตื่นมาวันละแก้วแล้วก็สองแก้วสามแก้วปกติให้ได้แปดแก้วต่อวันนะครับว่าถือว่าโอเคนะครับก็จะ พ้นภัยจากโรคต่างๆนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ต้องก็อย่าลืมครับติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe กัน Plus ด้วยนะขอบคุณครับอ๋อก็อย่าลืมว่าจะให้เครดิตให้คุณเครดิตให้คุณ วายูฉังชุนด้วยนะครับขอบคุณครับ